การก็ทำให้การระบาดพุ่งอีกครั้งแล้วก็ทำให้อังกฤษต้องล็อกดาวน์ประเทศต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต่างจากบทเรียนของไทยที่
ครับ สวัสดีครับ สำหรับเช้านี้นะครับห่างหายกันไปนานนะครับ
ในช่วงแรก
วันนี้เรามา
การระบาดแพร่รวดเร็วเป็นวงกว้าง
พันมอเตอร์
วัคซีนก็ยังล่าช้าออกไป
พัดลม ฮาตาริ สิบแปด นิ้วรุ่นใหม่นะครับ สิบแปด นิ้วรุ่นใหม่นะครับ
ให้คำแนะนำไม่รู้เป็นในเรื่องนี้ทีนี้
อ่าเหล็ก เหล็กจะเป็นเหล็กกลม
ล่าสุดก็อย่างที่บอก
อ่า สิบหก สล็อตนะครับ
นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสัน
สิบหกร่องนะครับ
เลื่อนการล็อกดาวน์ประเทศคลายล็อกสัปดาห์หน้า
ตัวนี้อ่า อ่าแต่ความหนาจะแตกต่างกันจากอ่า
ยนเลื่อนไปสี่สัปดาห์เป็น สิบเก้ากรกฎาคมเพื่อให้โอกาส
อ่าสิบหก นิ้วนะพัดลมขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ใบพัด สิบหก นิ้ว
ให้กับกลุ่มผู้ใหญ่
ก็คือ
ให้ได้มากที่สุดก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้อังกฤษเจอกับเชื้อสายพันธุ์เดลต้า
อ่า นี่ครับความหนาของสเตเตอร์อยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับ
อังเอเชียเป็น ของประเทศไปซะแล้วนะคะขณะเดียวกันก็ยังเดินหน้าเร่งต่อเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มที่สามต่อกันทั้งหมดเจ็ดรอบคาด
ก็เท่าๆกันกับมิตซู นะครับมิตซูสิบแปด นะครับการพันก็ การพันก็ รอบการพันนะครับก็
ว่าเดือนกันยายนนี้น่าจะได้ผลค่ะค่ะแต่อังกฤษค่ะสามารถชะลอ
นะครับ จะ กด run เบอร์สามสิบห้า จำนวน หกร้อยหกสิบ รอบ
ที่แล้วเนี่ยตำรวจนำกำลังไปค้นโกดัง
กดสตาร์ทก็ เบอร์ สามสิบเจ็ด ห้าร้อย รอบ กด choke
นะคะแล้วก็ไปเจอ
สามสิบเจ็ด
ยา
ร้อยหกสิบ รอบ และ choke หนึ่งนะครับ
ฐานว่า
choke สองก็
ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
สามสิบเจ็ด ร้อยสี่สิบ รอบนะครับ
เกี่ยวข้องกับ
สำหรับขนาดแบบนะครับ สามจุดห้า คูณ
กรณีตำรวจนำหมายศาลบุกค้นโรงงานผลิตครีมทางการแพทย์
สี่จุดแปดนะครับ อ่าหรืออ่าหรือเอาคูณห้าก็ได้นะครับ
มาตรฐานแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ก็ตัดเผื่อไว้แล้วก็ขัดออกเอานะครับในขนาด
และบันทึกของกลางในโกดังจำนวนหนึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะประธานกรรมการบริหารบริษัท
พอดีนะครับ วัดอ่ะตอนนี้ผมจะมาพันขดรันก่อนนะครับโดยใช้เบอร์
นาย
สามสิบห้า
ที่ปรึกษาทางกฎหมายของบริษัท
นะครับลวดเบอร์ สามสิบห้า
ว่าทางบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก่อนอื่นตั้งต้องตั้งแบบก่อน
เผยว่าบริษัทเนี่ยเคยติดต่อเช่าโกดังโรงงานที่ตำรวจไปตรวจค้น
อันนี้เครื่องพันนะครับ
จริงแต่ว่าสัญญา
ท่านไหนที่
ถูก
ไม่มีก็สั่งได้นะครับ
และทางบริษัทไม่ได้เข้าไปดำเนินการ
สำหรับเครื่องพัน
ใดๆกระทั่งตำรวจมาค้นยืนยันว่าผู้ประกอบการที่ดำเนินกิจการในที่เกิดเหตุไม่ใช่บริษัทของตนนะคะ
สำหรับฝึกพันนะครับ
ด้านที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทก็เรียกร้องให้ตำรวจชี้แจงการที่ให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนว่าสินค้าที่ตรวจค้นเนี่ยเป็นของบริษัท
ท่านไหนที่ซื้อแบบสิบแปด
คงเกิดการ
นิ้ว
ที่มีจริงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่มีสองร่องเล็กร่องใหญ่ก็ใช้ร่องใหญ่แทนได้นะครับ
ยึดก็ไม่ทราบว่า
แปดร่องใหญ่แทนได้นะครับ อาจจะยืด
รายใดซึ่งทางบริษัท
กว่ากันนิดนึงแต่ก็พอได้นะครับ
สอบข้อเท็จจริงว่ามีกลุ่มที่เจตนาบิดเบือนข้อมูลที่หวังผลประโยชน์เชิงธุรกิจและองค์กรทางการแพทย์หรือไม่ก่อนดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปค่ะ
อันนี้ผมตัดใหม่นะครับ ตัดใหม่เพื่อให้มันกระชับ ประหยัดลวดนะครับ
ช่วงหน้าเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการบุกไปรวบแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดชื่อดังครับคาบ้านหลังคนเล่นแชร์ออนไลน์ขณะที่เจ้าตัวไลฟ์ชี้แจงผิดว่าไปตามผิดยืนยันยังเดินหน้าให้เลขเด็ดต่อไปอีกสักครู่กลับมาติดตามกันครับ
ที่มีเสียงทีวีสอดแทรกมาได้นะครับ จากข้างๆบ้านนะครับ ต้อง ขออภัยหน่อย อ่า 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 เรา test ดูหมุนคล่องไหมอ่า จากนั้นเราก็ reset นะครับ reset
เจอกับเซนโซไดน์ดีคลีน
อ่ะเดี๋ยวผมหากระดาษกาวก่อนเริ่มอุปกรณ์
หอมสดชื่นสะอาดทำมือบอกเลยว่า
ชิ้นหนึ่ง
happy มาก
ไม่ได้ลงไม่ได้ลง YouTube นานแล้วนะครับก็สาเหตุก็ เนื่องจาก ก็ช่วงนี้ยุ่งๆอยู่นะครับงานซ่อมเข้ามาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ สอนออนไลน์ด้วยเสาร์อาทิตย์ สอนพันมอเตอร์นี่นะครับพัดลมเนี่ยออนไลน์ บางวันก็มีเพื่อนๆมาเรียนที่ร้านด้วย อ่า เราจะเริ่มร่องไหนอ่าเราก็จะ เริ่มร่องที่เราบากไว้นะครับ โอเค อ่าร่องละหกร้อยหกสิบรอบนะครับสี่ร่องสี่โปน เออผม ขยับนิดนึงนะครับไม่ทราบว่าจะบังหรือเปล่า อ่ะ เออ เคยพันไปแล้วครับตัวหนึ่งนะครับใช้แบบสิบแปดเป็นยืดไปนิดนึงนะครับแบบสิบแปดเดิม ก็เลยตัดแบบใหม่ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มมีรุ่นใหม่ออกมานะครับ เยอะนะครับ น่าจะเป็นการประหยัดนะครับ ประหยัดเหล็ก ก็ดีเหมือนกันนะครับ คนพันก็ไม่ต้อง พันง่ายนะครับ หกร้อยหกสิบรอบนะครับ เอาการอยู่นะครับ นะเทียบรูดูน่าจะลงได้นะครับแน่นเปี้ย พอดี เออสามสิบห้า น่าจะ สามสิบหกก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่ ไม่มีสามหก สามหกน่าจะลงง่ายกว่า อ่าล้อไม่วิ่งครับ ต้องระวังนะครับ อันนี้เครื่องผมเริ่มเก่าเก่าแล้วรวนแล้วใช้มาหลายปีแล้ว ของต่างประเทศอย่างเงี้ย เรา อันนี้เป็นขดรันนะครับ เป็นชุดลวดรัน นะครับ อ่าระวังข้ามร่องกลับนะครับ ต้องค่อยๆระวัง เร็วไปนิดนึงอ่ะถอยคืน อืม แบบชุดนี้จะกว้างหน่อยนะครับ เพราะเป็นแบบความหนาที่แปด มิลนะครับ แรกๆผมใช้แผ่นอะคริลิก หกมิลนะครับ ก็จะดูแคบ ในแปดมิลก็พันง่ายครับทำง่ายร่องกว้าง อ่าเลยไปนิดนึงนะครับ ออกรอบอ่ะไม่เป็นไร ตักไม้ ต้องดูตัวเลขดีๆนะครับอ่ะ แล้วก็หมุนดูแล้ว อ่า อ่ะใช้ได้ละ
คนขับรถแท็กซี่คันนี้เนี่ยไปก่อเหตุกับผู้หญิงอีกคนที่ป้ายรถประจำทาง
อ่า อ่าโปรดสุดท้ายนะครับ
บริการรถแท็กซี่คันนี้แล้ว
วันนี้วันที่สิบห้าแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันที่สิบหก นะครับ ไม่ได้ใบหวยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะโดนอย่าง คนดังๆในเพจ ครับ พูดให้ฟังเฉยๆ ครับ อ่าเราพันมาเรื่อยๆครับพันมา ต่อเนื่องกันมา ให้ครบทั้งสี่โปนนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นคลิป นะครับจะได้ไม่สั้นอ่ายาวเกินไปพันคุยเพลินนะครับเลย เลยแล้วนะครับต้องให้มันเท่ากันนะครับ
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมก็ดูแลคนจิตใจ
เท่ากัน จำนวนรอบเท่ากันนะครับเพราะคือการสร้างความถี่ของสนามแม่เหล็ก
มิถุนายนแล้วเป็นวันแห่งความหวัง
นะครับ นะหกร้อยหกสิบ
บุกไปรวบตัวแม่น้ำหนึ่งถึงที่บ้านครับโดยเจ้าตัวหลังจากที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยก็ยอมรับนะว่าผิด
ก็ตัดนะครับ
แต่ชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ส่วนการให้แนวทางออกเลขเด็ดเลขดังทำได้และยังคงเดินหน้าสานต่อภารกิจนี้ต่อไปครับพลตำรวจตรีณัฐวุฒิเลี่ยมสงวนผู้บังคับการ
แปะไว้ เดี๋ยวหา
ภูธรภาคสาม
ไกรตัดก่อนครับ
เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนจากภูธรภาคสามนำกำลังไปควบคุมตัวแม่น้ำหนึ่งครับนางสาวพิรดาธนโชติจินดาที่บ้านพักในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
เราคุณครูมาไม่ มาเล่นทรายไม่ได้นะ มีแต่ขี้หมาแมว แมวมาขี้ใส่แล้ว แมวมาขี้ใส่แล้วน่ะ
ตำรวจนำหลักฐานการไลฟ์เฟซบุ๊กที่มีพฤติกรรมใบ้เลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วไปชักชวนคนเล่นพนันหวยใต้ดินออนไลน์โดยปัก
อยากกินแมว แกะอยากกินแมว หมาห้อง ว่าไม่ใช่ยังไงไปขุดดูดิถ้ามันเหม็นอ่ะ เฮ้ยเหม็น แอะ แอะไอ้ เหม็นอ่ะ แอะเหม็น เอาแล้วเหม็นขี้แมว ก้อนเพราะว่าจะแล้ว เนี่ยแม่เหม็นขี้แมว
นี่แหละขี้แมว
ขี้แมว ขี้แมวเหมียว เดี๋ยวดูดูดู
ขี้แมวอ้อมบ้านอ้อมเฮียนมึง
ดูดิ ดูขี้มันก็ลอดที่แรกดูน่ะแอะดูดิขี้ ดูดูดูขี้แมวแอะเอาไปไว้ก่อน
ครับ ในการแกะต้องระวังนะครับระวังมันแตกออกนะครับใช้ลวดมารัดไว้ก็ได้นะครับ
ไปเอามาดิเราสับ ค่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 แม่มัดมัดผมให้อ่ะคุยกับแม่จ๋าก่อน โอ้ยอ่ะ มาใส่รองเท้าก่อนก่อนจะไป อย่าขี้แมวอีกแล้วโอ้ยขี้แมวอีกแล้ว แมวเหมียวเอ้ยแมวเหมียว
อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง
อะไรมันบอกยาก
โต๊ะ
หนูอยากได้ขวดน้ำสีฟ้า
นะเอาใหม่ เอาใหม่แล้วกัน
ได้ไหม ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูเดี๋ยวแม่แบกไปซื้อให้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกแม่วันเอ้ยขวดน้ำสีฟ้ามีไหม เดี๋ยวดูดูดูก่อน ใส่นะของใส่ของแล้วนะ ได้แล้วสองห่อ จะเอาอะไร แยกนี้แยกแล้วนะ ของหนูก็ของหนูก็มี ของแม่ห่อขนมปัง น้องถึงไม่กินใช่ไหม
สำหรับการแกะ อืมตัวเออตัวนี้น่าจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ไม่รู้มันลงร่อง ไปได้ไงนะครับ จะยัดได้ไหมนะครับ นี่นะครับแรกๆนะครับน่าจะเกิดจากการ ที่ผมไม่แกะพลาสติกออกนะครับน่าจะมีปัญหากดนี้ ไม่เป็นไรนะครับสามารถต่อก็ได้ ผมจะเอาคนนี้ออกก่อน
แป้งยังไม่ได้ทาเลยทาแป้งก่อน
คนอื่นจะเสียไหม
อะไรก็แต่งตัวแล้ว
จะไม่รู้นะครับ
พี่มาอีกแล้วไปโรงเรียน
นะ แม่ว่าก็เตรียม
เอาพี่กันไปมาขี่รถอีกแล้วเหรอ
ตัวนี้น่าจะต้อง พันเฉพาะขดนะครับ
โอ้ย เอา
อ่าตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวนี้ไม่เสียตัวนี้
แม่วารองเท้าอยู่ไหนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองยัดดูก่อนนะครับถ้ายัดไม่ได้นะครับค่อย ค่อยจะพันใหม่เฉพาะขด
นั่นไงรองเท้า
จริงๆน่าจะได้
จะเขียนหนังสือ
นะครับขยับได้ ค่อยไล่เอา
ชื่อว่าอะไรนะคุณหนูอ่ะ ทำไม
ครับต้องระวังนะครับ ถึงลวดจะเส้นใหญ่นะครับต้องระวังมันแตกนิดนึง
ไม่ออก กระเป๋าคุณจ้าสวยจัง
จะใช้กิ๊บค่อยๆหนีไว้แต่ละขดก่อน นะครับอ่า
บอกแม่ซื้อคู่ใหญ่ๆมาให้หน่อย
มัดเชือกไว้ก่อนนะครับ นี่ น่าจะเกิดจากความหนาของตรงนี้นะครับนี่นะครับ ต้องแกะออกแล้วครับสติ๊กเกอร์ เราจะได้ผ่านขดสตาร์ทเดี๋ยวยิ่งเส้นเล็กกว่านี้ยิ่งลงร่องง่ายครับ นะเดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน ให้รู้ว่าต้องแกะ
กินไหม
นะ
ข้าวกับเรือมาไหม
เดี๋ยว วิดีโอผมจะตัดก่อนนะครับเพราะ
ก็จะกินข้าว
memory มันน้อย
ช้อนก่อน
จะได้ตั้งใหม่อยู่
ล้างช้อนก่อนนะคะ
ตั้งค่าไม่เป็นครับ
ร้อนเลยนะกินด้วยกันนะคะกินแล้วไป ดูเอาช้อนไหนอ่ะ เอานี่ให้เวลาทำไม เร็วเร็วพ่อสวย อะไรจะไปเล่นที่ดิน แม่ที่กันอ่ะเอาช้อนให้กันบ้านจักเอากันไปเล่นที่ดิน ที่โคตรเบื่อแต่เนาะ
อ่า
มาแล้ว ล่างเลยมาแม่ล่างให้กินเขาเห็นว่าเขาได้กินเขาหรอก เห็นว่าเขาได้กินเขาหรอกตัวเองไปตักดิน ค้อนเขา
บทที่สามนะครับ นี่ครับผมบากร่องไว้ <laughs> ไม่ได้ดู
เออไข่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะ เออเดี๋ยวกินกินได้ทุกคนมาเลย
นี่ไปตรงร่องที่เราบากไว้นะครับ บากตรงร่องแบบ
กินด้วยกันนี่กินถ้วยเดียวกัน ไม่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 กิน
แล้วก็มัดเชือกนะครับมัดเชือก
ไปโรงเรียนทำอะไรกินข้าวไหม เอารองเท้าก่อนค่ะ ให้มามานั่งตรงนี้เร็ว เหลือ เอานั่งดีๆค่ะ โอเค โอเคแล้ว กินข้าวเลยใส่สีที่กำไรกินข้าวเลย กำไรก็กินข้าวเลยแพรวาก็กินข้าวกินข้าวแล้วไปโรงเรียน เนาะ
อืมอันนี้เศษลวดติดมานะครับ สับสนเพราะเศษลวด
เอออยู่ห้องกับโต๊ะบ่ แพรวากินข้าวกำไรก็กินแล้ว เก่งจังอะ กำไรก็ดี
อ่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้สี่ขดละเดี๋ยว ตัวนี้จะแต่งอีกนิดนึงนะครับน่าจะลงได้นะครับค่อยๆแต่ง แต่งให้กระชับนะครับ ปัญหาก็คือเหมือนที่ผมบอกไม่ได้แกะแบบครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ